สวัสดีครับ สวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศครับ วันนี้ผมมาต้อนรับปีใหม่ ขอให้ทุกๆท่านที่ติดตามผมเป็นกำลังใจให้ผมรวมทั้งครอบครัวทุกๆคน จงพบเจอแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ มาเด้อครับ ข้าวเช้ามื้อนี้ ขอให้พี่น้อง กินอิ่มนอนหลับอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน นี่ครับเมนูครับต้อนรับปีใหม่ผม อาหารพื้นบ้านครับ ปิ้งปลานะครับ มาเบิ่งไข่ครับกล้อง นี่ไข่ปลา ปิ้งปลาขาวนะครับเนาะ ส่วนเอาตำบักถั่วนะครับ ขอให้พี่น้อง ที่กำลังเดินทางกลับบ้านภูมิลำเนา ขับรถด้วยความระมัดระวัง อย่าประมาท เมาอย่าขับ อย่าแตะรถโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ หากง่วงก็จอดนอน จอดพักนะครับ ไข่ปลาก็ตำบักถั่ว ปลาในหนองผม ส่วนสำหรับใครที่ไม่ได้เดินทางกลับบ้านปีใหม่ ยังติดงาน ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ สิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนที่เราเคยผิดพลาดมาในปีนี้ เก็บมาเป็นบทเรียน มาถอดบทเรียนเพื่อปรับปรุง เริ่มต้นใหม่กับปีใหม่และวันใหม่ๆนะครับ ฝากถึงน้องๆทุกๆคนนะครับ ใช้ชีวิตบนความไม่ประมาท เราไม่รู้ว่าวันต่อๆไปจะเป็นอย่างไร ที่สำคัญเรียนรู้ข้อบกพร่องของตนเอง การครองตนครองคนครองงานของตนเองในรอบ 1 ปีที่ผ่านมา และในรอบๆหลายปีที่ผ่านมา มาเริ่มต้นใหม่ ผมจอนนี่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน พบเจอแต่ความสุขนะครับ สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือใช้ชีวิตตั้งมั่นอยู่บนสติให้ดี และสัมปชัญญะนะครับ กินปิ้งปลาของผมพี่น้อง นะครับ ไข่พี่น้อง ไข่มาเบิ่ง ไข่ปลา มาเบิ่งตอนซ่อน มากล้องมาเบิ่งใกล้ๆ เนื้อปลาตะเพียนนี่ก้างมันหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากบทเพลงค่ายจอนนี่มิวสิกหน่อยเด้อครับ สำหรับผู้ใดเปิดเพลงค่ายจอนนี่มิวสิก ขอให้ทุกคนได้รับแต่ความสุข ฝากเพลงจังหวะนี้ เขามัดซี เจ็บที่ยังฮักน้องบ่แม่นมัดซี เส้นใดบ่ครับนะครับ ฝากเปิดเด้อพี่น้องเด้อ ผมมาอวยพรปีใหม่ครับ ต่อคือสิยุ่งต่อจากนี้ ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิปอวยพรปีใหม่ให้คนไทยทั้งประเทศ ที่ติดตามผมทุกช่องทาง ขอให้ทุกท่านร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน อยู่ดีมีแฮงตลอดไปครับ สวัสดีครับ